Joy คือเหมือนกับคนที่อารมณ์บ่ joy แล้วก็กลายเป็นอารมณ์ joy จากบ่ joy ก็เป็นอารมณ์ joy เวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มาพระองค์จะทำให้เราอารมณ์ดีครับ จะทำให้เราลืมไปเลยว่าเรามีหนี้เท่าไหร่ทำให้เราลืมไปเลยสักชั่วขณะหนึ่งว่าตอนนี้เรามีอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาในชีวิต เวลาพระองค์มาคุณจะยิ้มคุณจะมีความสุขคุณจะหัวเราะออกมา บางคนไปหาหมอหมอบอกเป็นมะเร็งขั้นสองกลับมาที่บ้านยังนั่งหัวเราะอยู่เลย ฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วหัวเราะไปหัวเราะมามะเร็งยุบเพราะว่าร่างกายทำงานกับวิญญาณ วิญญาณที่โศกเศร้าทำให้ร่างกายเจ็บป่วยในพระธรรมสุภาษิตบอก วิญญาณของคนที่เครียดวิตกกังวลอยู่ในความกลัวโดนทอดทิ้งมีรากขมขื่นโกรธแค้นคนสุดท้าย พระคัมภีร์บอกว่าถ้าจิตวิญญาณคุณเจ็บป่วยร่างกายคุณจะเจ็บป่วยนักวิทยาศาสตร์บอกคนที่อกหักใจเจ็บโดนลูกโดนเมียทิ้งสุดท้ายเป็นโรคหัวใจตายเยอะแยะมากเพราะอะไรครับเพราะว่าร่างกายเป็นเพียงแค่ เครื่องเคลื่อนไหวจิตวิญญาณที่อยู่ภายในถ้าจิตวิญญาณมันทรมานร่างกายก็จะทรมานในที่สุดแต่จากร่างกายเป็นมะเร็งแต่คุณมีความสุขในวิญญาณคุณหัวเราะหัวเราะหัวเราะเอนโดฟินก็หลั่งโดปามีนก็หลั่ง happy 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 หมอบอกจะตายแล้วแต่คุณมีความสุขมีความสุขมีความสุข มะเร็งมันก็เลยกู bye bye กูไปก่อนแล้ว คนหัวเราะบ่อยๆหน้าก็ไม่แก่
อืม
คนหัวเราะยากๆก็หน้าเหมือนกับหลวงจีน แล้วคุณรู้ไหมว่าเวลาคุณมาที่โบสถ์เนี่ยนะครับไม่ต้องเครียด คุณไม่ได้มางานศพอเมน ไม่ใช่งานไว้อาลัย โอเคไหมครับพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว
อืม
เราไม่ได้มานั่งไว้อาลัยโอ้พระเยซูตายบนไม้กางเขนโอ้ตายแล้วโนวันที่สามพระองค์ฟื้นแล้วพระองค์ทำสำเร็จแล้ว
อาเมน
ฉะนั้นเวลาเรามาโบสถ์เรายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วหัวเราะได้ตำรวจไม่จับ
อาเมน